สวัสดีค่ะพบกับช่องยี่ peebaa แล้วเนาะมี peebaa คือเก่าคนเก่าวันนี้จะมากินอะไร <laughs> นี่จะบอกว่ายี่ต้มไข่เหมือนไข่ลวกเลยอะ <laughs> นี่แหละนี่นะถ้าไม่ดิบไม่ไม่ไม่มีวันต้มได้แบบมะตูมนะถ้าไม่สุกมากก็ดิบไปเลย <laughs> ก็ช่างมันเถอะเนาะยังแม่บ้านแม่เรือนหลายเนาะพี่น้องเอาที่กินได้เนาะนี่จะมากินซุปมะเขือนะวันนี้ <laughs> ซุปมะเขือโอ๊ยเข้าติดปาก นี่ซุปมะเขือยู่ยี่นะ ยี่แอบเทปลาร้าใส่ลงไปในนี้นะเพื่อนๆเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ปลาร้าให้ยี่มันก็จะไม่นัวเนาะจะให้ดู โอ๊ยให้บดบังความงามยี่หน่อยจ้ะ ให้บดบังความงาม แล้วก็มีไข่ต้มสองหน่วยจะไข่ต้มหรือไข่ลวกอยู่เนาะผักก็จะมีหน่อไม้อะเนาะ มะเขือแล้วก็แตงกวาเอากินเท่าที่มีเนี่ยเนาะเพื่อนๆเนาะ กินเท่าที่มีมาสั่นแค่นี้ก็จะไม่หมดแล้วแหละ มะเขือยี่ก็อยากกินน่ะแต่ว่ายี่ไม่ได้เอามีดมา เอาช้อนแกะเอานะใครเคยทำมั่ง เฮ้ย เคยเห็ดบอกเห็ดตามซะสูขี้ข้านเอามีดและขี้ข้านย่างเลยปะ บอกแล้วช่องนี้ไม่เคยเตรียมอะไรสักอย่างอย่างเนาะ เคยกินไหมเมื่อมันไม่มีมีดแต่อยากกินมะเขือแล้วกัดไม่ได้อะเนาะ ยี่จะบอกว่าช้อนช่วยชีวิตคนได้เนาะขออย่างเดียวอย่าลืมช้อนนะจ๊ะ <laughs> นี่ไงยี่ทำเสร็จแล้ว เป็นคำๆเลยนะทีนี้นะขี้ข้านลูกลาย นี่ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว นี่จะบอกว่ามันนัวมากเลยนะเพื่อนๆเพราะว่า ยี่แอบใส่ ของแซ่บ แซ่บ อืม ยิ้มกลับมาจากพระรามสองนะยิ้มเหนื่อยมากเลย มาแล้วเมื่อกี้โอ้ทำไมนี่หน้าซีดหน้าเซียวยังเลยอ่ะ <laughs> นี่ก็เลยไปแอบไปแอบอะไรไหมไปแอบทาลิปสติก <laughs> กลับมาเนี่ยโอ้โหหน้าซีดหน้าเซียว ตกใจเจ้าของจังเนาะ <laughs> เนี่ย ไข่ลวกจริงๆนะเพื่อนๆนี่จะบอกให้ ไข่เป็ดลวกเลย <laughs> อืม เดี๋ยวเอาซอสใส่ก่อน จะอร่อยอร่อยเนาะ ไม่มีหรอกมะกงเมื่อกี้อะไรนะมีแต่ภูเขาทองเลยเนาะ นี่ก็ราดไปเลยแล้วกันไม่กินได้ พี่ชอบกินไข่ดิบนะพี่จะบอกเลย อืม อืมอร่อยอ่ะ อร่อยเหมือนตอนกินตอนเด็กเลยอ่ะ โอ้ย อืมเพื่อนหน่อไม้ต้ม พี่ซื้อมาจากร้านนั่นแหละร้านที่ขายซุปมะเขือนั่นแหละ ถ้าพี่มันนั่งทำนี่ไม่ไหวแล้วยิ่งเหนื่อย ทำไม่ไหวแล้ว มันมึนแล้วเลยจ้ะเพื่อนๆ พี่ยังไม่ได้รีดผ้าเลย กองเต็มเลย นี่แหละยี่ถึงบอกว่ารับสมัครคนรีดผ้าเนาะ <laughs> เอา งานบ้านทุกอย่างยี่ทำได้หมดยกเว้นรีดผ้ายี่ไม่ชอบ ไม่ชอบที่สุดเลยคือการรีดผ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะมันร้อนเนาะยี่ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบอะไรร้อนๆอ่ะ ไปจ้างเขาก็เปลืองตังค์เนาะ ก็เลยต้องยอมร้อนตัวเอง <laughs> ถ้าเสียตังค์ปุ๊บยอมเลยนะเนาะ ยอมร้อน <laughs> รีดเองก็ได้เนาะ เออ แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะเพื่อน โอ้ยอยากกินผัดหอยลายอ่ะ ไม่เห็นเป็นเพื่อนทำกินน่ะ เป็นตาแซ่บเลยเนาะ คือเป็นตาแซ่บเลยคือ โอ้ยยังไม่ได้ให้เพื่อนกินไข่ต้มเลย ไข่ลวกจังเนาะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวให้เอาคำใหม่ให้เนาะ ไข่ลวก ไข่ลวกจริงๆนะเพื่อน มันจะเยะๆนิดนึงเนาะ <laughs> พี่กินได้ ไปรีดผ้าเนาะ อืม อืม ยี่นั่งรถมานะยี่ลุ้นตลอดทาง ลุ้นอะไรรู้ไหม ลุ้นว่าฝนจะตกไหม วันนี้ยี่ออกมาไวนะ บ่ายโมงครึ่งยี่ก็ออกมาแล้ว ออกมาจากพระรามสองอะ มาถึงนี่เกือบสามโมง สามโมงนั่นแหละ อืม มาถึงนี่เกือบสามโมงเนาะ สามโมงกว่าๆเลย อืม พอลงทางด่วนปุ๊บนะ อือหือ รถเยอะมากเลยตรงเสาวรีอะ <laughs> พี่มาเส้นเสาวรีนะ นั่งรถข้ามฟากมา เอา มันสิเท่าไรเด้อบานนี้นะ พี่จีเนี่ยกินเป็นแต่กับข้าวแบบลาวๆนะ กับข้าวไทยๆก็ไม่ค่อยถนัดนะ <laughs> มันไม่แมนแนวอ่ะ ไม่แมนแนวอะท่าน หมายถึงว่าไม่ใช่แนวที่ชอบนะ ใครเป็นมั่ง พี่เชื่อว่ามีหลายๆคนเป็นแบบยูยี่ ถามว่ากินได้ไหมมันกินได้ เวลาเราหิวเรากินได้หมดแต่ถามว่าชอบไหมไม่ <laughs> ถ้าเลือกกินได้จะกินไหมกับข้าวแล้วเราไม่ชอบไม่ <laughs> ถ้าเลือกไม่ได้อะก็ต้องกิน เนี่ยอันนี้ของชอบไม่ต้องเลือกกินเลย <laughs> ไม่ต้องเลือกว่าสัน ถ้าเลือกได้นะยี่ก็จะกินอะไรที่ยี่ชอบ อืม อุ้ย ฝนตกบอก ประตูลมพัดตึงแท้ ลมพัดตึงว่าสันไม่ใช่ร้องเพลงนะเพื่อนๆลมพัดตึง โอ้ไม่เห็นมีใครร้องขอเพลงลมพัดตึงอยู่ดีเลยลมพัดตึงนะอืม อย่าขอนะยี่ร้องไม่เป็น พี่เคยไปร้องเพลงที่เป็นแนวหมอลำน่ะ พี่เคยร้องอยู่นะ มันไม่ไปอ่ะเพื่อนๆมันไม่ไป เสียงมันไม่ไปแนวนั้นนะทำไมไม่ทำไมรี่ร้องไม่แล้วมันไม่ไปก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ ร้องแบบลูกทุ่งสไตล์อีสานอะ อยากร้องแบบอีสานบ้านเฮาน่ะ คือร้องแล้วเสียงมันไม่ไป ขำตัวเองนะทีนี้น่ะ เออนึกถึงวันนั้นที่ยี่ดูมงกุฎดอกหญ้าเนาะยี่ร้องไห้ ยี่ร้องไห้ตามพี่ต่ายอรไทยนะวันนั้นน่ะที่ทำผัดดอกหอมน่ะ <laughs> เขามาเล่นรีรันใหม่เนาะมันไม่มีละครดูอ่ะ ยี่ก็ดูรอบแรกยี่ก็ดูรอบสองยี่ก็ดูอีกเนาะ คุณหนูชิโร่ชิโร่อะไรนั่นน่ะนี่ก็ดูอีกนะ ช่องเจ็ดอ่ะ พี่วีอะไรเงี้ยอุ้ยก็ดูหมดเลย พี่ชอบ อืม คำใหญ่ตาสวดเลยอ่ะ อืม อร่อย เอา กินไปกินมาก็หมดแล้วเนี่ย อืมอร่อยมากเลยเพื่อนๆ <laughs> เชื่อยี่ไหมมันอร่อยมากเลยนะจ๊ะ เนี่ย มันเป็นแบบของชอบเนาะ <laughs> อืม หมดข้าวแล้ว เสียดาย เราจะกินอีกรอบหนึ่งก่อนนอนเลยจ้ะเนาะ <laughs> กินก่อนนอน กินให้มันอ้วนๆเลย นี่นะกินยังไงมันก็ไม่อ้วนหรอกเพื่อนๆมันจอยคือเก่านั่นแหละ จ้าสำหรับวันนี้ขอจบคลิปการกินซุปมะเขือกับไข่ต้มสำนีเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามตามยูยี่สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมปักตะไคร้บักกุดบักน้ำบักเยี่ยมด้วยจ้า